ครับสวัสดีวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็มากับรถด่วนอุตราวิถีขบวนที่สิบตอนนี้ก็ผ่านสถานีห้วยไร่แล้วนะครับผมสถานีห้วยไร่นี่ก็อยู่ที่ตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ แล้วก็จะพาแกมาดูมุมมองหน้ารถไฟคุยกับตาทัศน์นะตอนนี้เราก็ผ่านป้ายหยุดรถเขาพึงป้ายหยุดรถเขาพึงนี่ก็จะมีขบวนรถในท้องถิ่นนะสี่ศูนย์เจ็ดและสี่ศูนย์แปดที่เขาจอดรับส่งผู้โดยสารเมื่อผ่านสถานไอ้ป้ายหยุดรถเขาพึงแล้วเดี๋ยวฉันจะพาแกเข้าสู่อุโมงค์เขาพึงซึ่งอยู่ที่ตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เช่นเดียวกันซึ่งมีความยาว สามร้อยหกสิบสองจุดสี่สี่ เมตรภายในเป็นผนังคอนกรีตแต่จะมีบางส่วนที่เป็นหินล้วนๆก็ลองสังเกตดูซ้ายดูขวาเอานะครับนะอันไหนเป็นผนังคอนกรีตอันไหนเป็นหินล้วนๆนะครับผมมันก็สวยสดงดงามตามธรรมชาตินะครับผมไปอีกแบบหนึ่งนะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดแพร่อยู่นะแพร่นะครับผมนะจังหวัดแพร่เมื่อจะออกจากอุโมงค์นี้ไปนะครับผมนะอีกสักประมาณไม่เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นของจังหวัดอุตรดิตถ์เขาจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ ป้ายแบ่งแบ่งเขตนะครับผมนะป้ายแบ่งเขตนะตอนนี้แพร่อยู่นะครับผมนะจังหวัดแพร่นะในยามค่ำคืนนะครับผมกับอุตราวิถีเนี่ยคืออ่าเข้าเขตอุตรดิตถ์แล้วนะอุตรดิตถ์นะครับผมนะห่างจากอุโมงค์เขาพึงไปประมาณสองกิโลเมตรนะนะก็จะเข้าสู่อุโมงค์ปางตูบขอบนี่ก็คืออุโมงค์ปางตูบขอบนะอยู่อยู่ตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมนะมีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์เก้า เมตรภายในเป็นผนังก่ออิฐนะครับนะเป็นผนังก่ออิฐสังเกตให้ดีนะเป็นผนังก่ออิฐนะครับนะก็อยู่อุโมงค์สองอุโมงค์นี้ก็จะห่างกันอยู่แค่ประมาณสองกิโลเมตรใครอยากจะไปเดินก็ตามสบายนะแต่ไม่ต้องชวนตะทัดไปนะตะทัดแข้งเข่าชักจะไม่ไหวนะ <laughs> นะเมื่อผ่านอุโมงค์ ปางตูบขอบเรียบร้อยวันนี้ฉันก็จะเข้าสู่สถานี ปางต้นพึ่งนะครับผมนะเพื่อเข้าทางหลีกเห็นสัญญาณไหมหางหางปลามีไฟเขียวสองดวงนี่ก็คือเข้าทางแยกหรือทางหลีกนะครับผมนะแล้วก็ดูป้ายอนุญาตใช้ความเร็วผ่านประแจนะครับผมนะก็ใช้ความเร็วไม่เกินสิบห้ากิโลเมตรในการผ่านประแจเข้าสู่สถานีปางต้นพึ่ง สถานีปางต้นพึ่งเนี่ยก็อยู่บ้านด่านนาขามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะจังหวัดอุตรดิตถ์นะเขาเรียกว่าเป็นสถานีกลางหุบเขาตอนนี้เราก็ยังอยู่บนเขากันอยู่นะครับนะใช้ความเร็วในการวิ่งอยู่ได้ได้ไม่เกินสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะส่วนเข้าทางหลีกทางแยกนี่ก็ต้องดูป้ายอนุญาตใช้ความเร็วผ่านประแจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ นี่เราก็ค่อยๆเข้าไปเพื่อทำการเข้าทางหลีกหลีกกับขบวนร้อยเก้านะตามบดรนะครับผมนะประกาศเดินรถนะของการรถไฟแห่งประเทศไทยปกติก็จะต้องหลีกกันที่นี่ประจำนะเมื่อก่อนนี้ที่มันหลีกกันที่อื่นเนี่ยเนื่องจากว่ามันเกิดความล่าช้านะครับผมเมื่อก่อนก็หลีกกันศิลาอาดบ้างนะครับแล้วที่อื่นๆบ้างนะครับแต่ตอนนี้หลีกการตามบดรหรือประกาศเดินรถของการรถไฟเลยแสดงว่าร้อยเก้ามาตรงต่อเวลานะมาตรงต่อเวลานะพิทัศน์ก็ค่อยๆเข้าไปนะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเนี่ยเห็นไหมช้าแล้วช้าแล้วกลัวกลัวแต่ทัดขี้กลัวนะครับผมนะนี่เขาเรียกประแจนะครับผมก็ต้องผ่านนะจากตรงๆก็ต้องเลี้ยวไปทางขวานะเบาๆใช้ความเร็วไม่เกินสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง นะอ่าเรานี้เราก็มากับรถด่วนนะครับผมอุตราวิถีขบวนที่สิบจากต้นทางเชียงใหม่ไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะพิทักษ์ก็รับเวรจากเด่นชัยออกมาแล้วนะครับผมนะวันนี้เวรสองก็ทำจากเด่นชัยไปนครสวรรค์นะครับผมนะทำ เด่นชัยไปนครสวรรค์ตอนนี้ก็รับจากเด่นชัยมาได้ไม่กี่สถานีเนาะห้วยไร่แล้วก็ปางต้นพึ่งนะครับผมแล้วก็ผ่านอุโมงค์ต่างๆในยามค่ำคืนนะครับผมก็เอาขอมอบนะครับผมเอามามอบให้สำหรับท่านที่บ้านอยู่ที่นี่นะครับหรือท่านที่อยู่ที่อื่นที่ไม่เคยเห็นหรืออยากเห็นว่าเอ้ยทางสายนี้นะภูมิทัศน์มันเป็นเช่นอะไรแต่ว่ามันเป็นกลางค่ำกลางคืนนะครับผมนะเนี่ยบนป่าบนเขานะครับผมนะก็จะมีสภาพแบบนี้นี่ก็คือสถานีปางต้นพึ่งนะครับหรือสถานีกลางหุบเขานะครับผมนะ กลางหุบเขานะอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อิตรดุษนะครับผมนะอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อิตรดุษนะครับผมนะก็โอ้โหเงียบเหงา <coughs> นะ เงียบเหงาสำหรับใครที่ชอบความวังเวงวิเวกนะครับผมนะแหมน่านั่งสมาธินะ <laughs> แต่ไฟเขาก็สว่างไสวนะครับนะในยามค่ำคืนในยามค่ำคืนนะแต่ถ้าก็เอามุมมองนะในยามค่ำคืนมาฝากเพราะเราออกจากไอ เด่นชัยมาสี่ทุ่มสามสิบหกนนะครับผมตามเวลานะรถตามเวลานะครับผมนะรถตามตรงต่อเวลานี่ก็คือสถานีปางต้นพึ่งนะครับง่ายเหงาไปแล้วโอ้โหอยู่กันสองคนก็หนุ่งก็หนิงนะครับผมมามองหน้ากันไป <laughs> มองหน้ากันมานะครับผมนะแล้วค่อยๆเคลื่อนเคลื่อนนะครับผมนะก็ขอมอบให้ทุกท่านนะเช่นเดิมแล้วก็ไม่มีอะไรก็ผ่านไปแล้วผ่านไปอีกแต่วันนี้ไม่ใช่วันนั้นวันนั้นไม่ใช่วันนี้นะครับนะครับเดือนนั้นไม่ใช่เดือนนี้เดือนนี้ไม่ใช่เดือนนั้นปีนั้นไม่ใช่ปีนี้ปีนี้ไม่ใช่ปีนั้นนะครับผมแล้วก็มันก็แตกต่างกันตอนนี้เราก็ลงห้ามล้ออยู่ขบวนรถแล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมนะรักเหมือนเดิมรักเหมือนเดิม